ตบมือหนะครับตบมือหนะครับโอ้ ขอบคุณครับโอ้โห
ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่อยู่ที่ดาราคาเฟ่
และก็ทางบ้าน
และก็ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านที่อุตส่าห์อุดหนุน ไรพิเจอร์ร่วมมือกับโยโกะหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
โยโกะเอนเตอร์เทนเมนต์โอ้โหไม่ต้องห่วงเลย
ของเฮียแหนบ
เฮียหนวด
เฮียหนวดเขา
สำหรับม้วนนี้กับพวกเราทีมงานดีดอกมะดัน
เดี๋ยวไม่พอสิ
เน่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  วันนี้รู้ตัวว่าจะอัดวิดีโอไรพิเจอร์ นี่มึงนุ่งกางเกงขาช้างเหรอ
เขาเรียกกางเกงขาบานค่ะ
อะไร
ใช่ค่ะ
ทำไมแต่งตัวขนาดนี้เนี่ย
เอ้าแต่งตัวแบบทันสมัย
แล้วเมื่อกี้ร้องเพลงของใคร
ร้องเพลงของสมายบัฟโฟ
สมายบัฟโฟ
ใช่ค่ะ
แปลว่าอะไรอ่ะ
ควายยิ้ม
อ้าว
คน
อ๋อควายรุ่นใหม่พูดได้ด้วยนะ
คนไม่ใช่ควาย
สมาย
สมายบัฟฟาโล
แหมไอ้ฉันมันไม่ดีพอใช่ไหม หรือเธอมีคนใหม่อย่าใช้เลยคำว่าดีเกินไป
ไอพี่ชงนเข้ามายังไงเนี่ย
คณะไหนอะน่ะ
เห็นยืนอยู่ตั้งนานแล้ว
อ้าวสงสัยก็ยังไม่ได้ยินน่ะ
เหรอ
เดี๋ยวไปร้องใกล้ๆเลย ไอ้ฉันมัน อ๋อสงสัยเขาไม่ชอบวงนี้
เหรอ
เปลี่ยนใหม่
เอาเปลี่ยนสิ
แบ็คเฮดไปเลย
แบ็คเฮดไปเลย
จะขอยืนยัน
นั่นมันลิเกแล้ว
เขาไม่สนใจเลยอ่ะ
มันต้องเพลงที่มันเล้าใจหน่อย
แต่โอ้โหเพลงอะไรก็ไม่สนยืนแอคดู นึกว่าหล่อหน้าโคตรเหมือนเลย
เหมือนอะไรอ่ะ
เหมือนผ้าอนามัยรุ่นมีปีกอ่ะ
โอ้โหเอาออกแล้ว
มายืนรวมๆกันเนี่ยไอ้หมอนี่จริงๆเลย คุณน่ะ
What เฮ้ยทำไมเขาวอตล่ะ
อ๋อนี่ไรพิเจอร์จ้างฝรั่งมาเล่นเลยเหรอ
ฝรั่ง
ชาวต่างชาติเลย
เฮ้ยหน้าเหมือนชาวต่างจังหวัดนะ
เขาไม่ได้มองที่หน้า
อ๋อเขามองตรงไหน
ฟังสำเนียง
อ๋อการพูด
Hello man
What
Come here
Thank you very much sir.
Thank you very much sir.
สับสูงด้วย
Where you come from?
I come from blue.
What?
I come from blue.
You come from Brunei.
บุรีรัมย์
ทุย
ชาวต่างจังหวัดจริงๆอ่ะ
บุรีรัมย์นี่ลาว
ลาว
โนลาว
บุรีรัมย์
ฟาทายบุรีรัมย์
และ father father นี่คุณพ่อ
เอาแล้วแม่
แม่ mother you come from
Yes
what
Get
อ๋อแม่คนภูเก็ต
ศรีสะเกษ มึงสิแลนไปหาพ่อมึงบอกผู้เกตเหรอ
ตายแล้ว บอกว่าตรงๆที่เป็นคนที่ไหนเนี่ย
เป็นคนอีสานโดยกำเนิดครับพ่อเป็นคนบุรีรัมย์แม่เป็นคนศรีสะเกษสี่กันแล้วก็ออกมาเป็นผมนี่ครับ
อ๋อ พ่อแม่เรามีลูก4 คน
มีลูกผมคนเดียว
มาจากไหนอีกอ่ะ
เอากับพ่ออีพ่อผู้หนึ่งอีแม่ผู้หนึ่ง
สองแล้ว
แต่งงานกันกับสี่กันจับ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 ออกมาเลยได้ลูกชายรูปหล่อคือพระเอกหนังเนี่ย
เป็นเพื่อนซีกันพ่อกับแม่แล้วหัวเราะกัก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 
เอามึงจะไปซีหาพ่อมึงเหรอ ซีกันคักๆนี่แล้ว
อะไรของมันวะมันสี่นี่น้อยกว่า5 แต้มหนึ่ง
เล่นกับตลกไม่มีการศึกษาได้ทำให้ลาวหม่นหมองว่ะ
โอ้โห นี่คุณ
ครับ
มีการศึกษาหรือไงนี่โอ้โหนี่ใส่สูทมันไม่ให้เกียรติกันเลยนะ
ให้เกียรติสูตรเลย
มาเล่นตลกนี่เป็นงานอดิเรกของผมครับ
เอาละ
ปกติอยู่บ้านก็มีอันจะกินหม่อมพ่อหม่อมแม่พานอนกินดอกก็พอกินแล้ว
แน่
หม่อมพ่อหม่อมแม่ออกเงินกู้กินดอกเบี้ย
ดอกแค่ดอกกระถินนี่ครับ ฝนตกมาเจ็บมากินกระปนเขียดปนกบแซ่บ โอ้ยเห็นหน้ากูเป็นกระโถนบ่สู
ไม่ใช่อย่างนั้นที่ผมงงนี่ผมอยากจะรู้ว่าคำว่าสี่บ้านคุณเนี่ยมันคืออะไร
อะไรไม่รู้จักคำว่าสี่กัน
เอ้ารู้จะมาถามทำไม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะแนะนำให้
แนะนำเลย
เอ้ยอยากรู้
อยากรู้ว่าอยากเลยเลิกจาก หลังจากอัดวิดีโอแล้วกลับไปบ้านไปหาแม่มึงบอกเมียมึงนี่มาหากูที่บ้าน
ฮะ
ว้าวมาหาทำไมอ่ะ
กูสีสีไอ้มึงเบิง รับรองมึงเห็นกูสีเมียมึงมึงสิบอกโอ้ยแซ่บเพราะไอ้พี่แซ่บก็ดอกได้เดียเป็นตะสีน้ำตา โอ้ยเงาหูเงาหู
นี่ไอ้ทะเรื่องไอ้
ฮะ
คุยว่ามีความรู้จะมาพูดโอ้โหนั่นยังไม่ดึกเลยกวนอิมไหลมารวมกันแล้วเหรอ
นาเล่าครับแป้งพอนเอาพอยู่ดอกนอกจากกวนอิม
แพ้สปอตไลท์หรือเปล่า
หัวเราะเยาะหัวเราะเยาะแหมหน้าตาพี่ก็ไม่หนีผมเท่าไหร่หรอกครับ
ไหนก็ โอ้โหโอ้โห
แหมกินเหล้ายี่ห้ออะไรหน้าแดงจะออกไข่หรือคุณพี่
นั่น
ทะลึ่ง
ฮะ
ยุ่งกับใครเดี๋ยวก็เดือดร้อนกันหมดหรอก
ผมรู้จักถ้าผมไม่รู้จักผมไม่กระเซ้าเยาะแหย่คุณพี่เขาหรอก
ใครล่ะโปรโมทพี่เขาออกวิดีโอไปเลยอ่ะ
หันหน้าไปทางกล้องเลยให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนดูกันทั่วๆนี่
กล้องฮะกล้องช่วยหันมาทางนี้แล้วดูดหน้าพี่เขาเข้าไปเลย
เฮ้ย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 
ซูมซูม
คนนะไม่ใช่ฝุ่น
อยากให้ผู้ชมทางบ้านเห็นน่ะ
สวัสดีครับสวัสดีซะก่อน
สวัสดีครับ
ท่านผอ.
โอ้โห
อ๋อเนี่ยเหรอผอ.แสงชัย
ผัวอีแอว
นั่นไง
โอ้ ผัวไอ้แอว
แมน
ทะลึ่งกับใครนี่มึงต้องให้เกียรติเขาบ้าง
ก็ให้เกียรติไงทักทายกัน
และกลุ่มนี้นี่ขาประจำของดาราคาเฟ่
จำได้ผมจำได้
และลืมไม่ได้คือเฮียเราวันนี้พาครอบครัวมาโอ้โหสุดยอดอ้าวเฮียนึกยังไงสั่งจานเปล่ามานั่งเฝ้ากันนะ
ครับผม
อาหารยังไม่มาอาหารยังไม่มา
มาแล้วกินหมดแล้ว
อ๋อ
อร่อยมากถ้าไม่อร่อยคงโอ้ว้าว
ฮะ
สวัสดีเฮีย
สวัสดีครับ
ใครอ่ะ สวัสดีครับ
อ้าวเฮ้ย นี่คนของโยโกะมานั่งดูเป็นหน้าม้าเหรอ
มานั่งดูจะเซ็นเซอร์เราไง
ตากล้อง
ที่นี่ส่วนมากจะมีแต่แขกขาประจำแสดงว่าติดใจดาราคาเฟ่ติดใจการบริการ
ครับผม
ไม่อัดวิดีโอก็มาประจำอยู่แล้ว
ก็ใช่ไงอันนี้อย่างกับคุณพี่โต๊ะนี้เนี่ย
อ้าว
ไม่สนใจเลยลุยแปะซะอย่างเดียว
เอาเลยครับพี่ตามสบาย
อร่อยอร่อย
ตามสบายพี่บอกมาที่นี่ถ้าไม่สั่งแปะซะเหมือนมาไม่ถึงดารานะพี่เนาะ
มีชื่อมาก
ขอบคุณสำหรับแขกพิเศษขาประจำ
ขาประจำ
มาแทบจะทุกวัน
โอ้ยเราก็อยู่ที่นี่ทุกวัน
วันก่อนก็เจอพี่เขา
จริงเปล่า
พี่ที่เจอคุณพี่วันนั้นไม่ใช่ผู้หญิงคนนี้นี่ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโรเบิร์ตโรเบิร์ต
ใช่ป่ะ
เอา ไอ้ปากเสียเอ้ย
จะทักจะทายพูดจาต้องดูเสียก่อนก่อนจะพูดเดี๋ยวคุณพี่เขาเข้าใจผิด
แย่พี่เขาเล่นเราเป็นศิลปินก็ต้องทักทายกันกระเซ้าเย้าแย่
แล้ววิดีโอออกมาทั่วประเทศโอ้ตายแล้วพี่โทษ
อ่ะ นี่บอกตรงๆเลยพี่เอ้ยไม่ต้องอายเจ๊จำได้แล้วที่มาวันนั้นก็ผู้หญิงคนนี้แหละ
จะบ้าเอ๊ะแต่ผู้ชายไม่ใช่พี่ในวันนั้น
โอ้โห
รู้ว่าอัดวิดีโอเอามาอีกคนหนึ่ง
ทะลึ่งจริงๆเลยพี่เป้า ไปละลาบละล้วงพนักงานเสิร์ฟน้อง
ก้าวร้าวจริงๆ
พนักงานเสิร์ฟแหมอีมานร้ายแต่งหน้าเกินนักร้องอีกนะ
เอาอัดวิดีโอก็ต้อง
เขาจะ
อ๋อวันนี้อัดวิดีโอต้องสวย
สวย
นี่ เฮียทานไปเต็มที่ น้องบินโต๊ะนี้นะโต๊ะที่เท่าไหร่คุณพี่ขอดูเบอร์โต๊ะหน่อยฮะ อ๋อเดี๋ยวผมดูเบอร์โต๊ะแป๊บเดียวพี่ฮะ ว้าย
ฮะ
เอกพันธ์
บิน
บิน เอกพันธ์กับบินพี่น้องกัน พี่ฮะตามสบายเต็มที่น้อง บินโต๊ะนี้ไม่ต้องเก็บกับพี่เขาแล้วนะเต็มที่
นี่ อัดวิดีโอไอ้เบิร์ดจ่ายให้
เดี๋ยวฝากเก็บกับโต๊ะเนี้ย
โอ้ย อ้าว
บินพี่ โอ้โหเห็นบินตกใจอย่างกับเจอปืนนะพี่เรา
โธ
ว่าต้องเอาบินมาส่งนะครับขนาดปากคอเหลือแต่หัวแล้วครับเนี่ย
่ มันจะเท่าไหร่
อะไรนะ
ปากคอ
ปลาคอ
คอพอมึงที
อะไรของคุณนะปลา
ปากคอบ้านผมนี่เขาเอิ้นปากคอ
อันนี้มันปลาช่อน
นั่นละภาคกลางเอิ้นปลาช่อนบ้านคอยเอิ้นปลาคอ
แล้วถ้าปลาหมอ
ปลาเข็ง
ปลาไหล
ปลาไหลก็เอิ้นปลาไหลปลาไหลบ้านพ้องเชื่อนปลาลดบ่เหอ แต่ถ้าเหนือขึ้นอีสานจะเราเขาเอิ้นเอียนเอียน
เอียนอะไรอ่ะ
เอียนนี่หมายถึงปลาไหล
อ๋อเหรอครับผมอะไรนี่พูดอะไรใจจะอ้าวพี่จะกลับแล้วเหรอครับผม
ไป
ฝากบินแค่นี้จะไปไหนอะพี่โถเอ้ย
โอ้
อ๋อไปห้องน้ำ นะครับตามสบายเลยพี่เอาเลยเดินออกเลยครับ ฮะพี่หลบนิดนะ
หลบนิดครับหลบ
ขออวยพรให้แขกผู้มีเกียรติเดินทางไปเยี่ยวและกลับมาด้วยความปลอดภัยครับ
โอ้โห
เชิญครับเชิญครับคุณพี่ครับ
อัดวิดีโอไปพูดหยาบคายเดี๋ยวเขาก็ตัดหรอก
นี่ อ้าวก็เรามันเป็นคนไทยก็ต้องมีบางคำที่มัน
มันหลบเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงกันไป
สายยันจะให้หลบไปไหนก็พี่เขาไปเยี่ยวก็ต้องพูดไปเยี่ยวเนี่ย
ยังจะเน้นอีก
ไม่ใช่เน้นจะให้พูดยังไงอะ
พูดเพราะๆสุภาพสุภาพกับเขาผู้หญิงกับผู้ชายไม่เหมือนกัน
ผู้หญิงกับผู้ชายไม่เหมือนกันด้วย
ใช่
และอย่างกับเวลาคุณผู้หญิงไปเยี่ยวจะให้พูดยังไงอะ
พาน้องไปร้องไห้ แค่นี้เขาก็ไม่เซ็นเซอร์แล้ว
ผู้หญิงไปเยี่ยวเรียกอะไร
พาน้องไปร้องไห้
แล้วถ้าผู้ชาย
พาไอ้ใบไปบีบคอ
เฮ้ย
จำเอาไว้สอนลูกสอนหลาน
นี่คุณต้องจำแบบเขานี่
ครับผม
ไม่ใช่มาปะขอปะเข็งอะไรฟังไม่เข้าใจเลย
เอาผมบอกเป็นภาษาอีสานเพื่อวิดีโอคนอีสานบ้านผมเอาไปเบิ่งได้สิได้ฟังรู้เรื่อง
ถ้าคนอีสานเช่าวิดีโอไปนะอาจจะมีแต่ในดาราคาเฟ่นี่ไม่มีคนอีสาน
เสียใจ คาเฟ่ไหนที่ไหนไม่มีคนอีสานที่นั่นแหละเซยเซย
แต่ที่นี่ไม่เชยฮะดาราเราเขตปลอดลาว
ผมจะพิสูจน์ให้คุณดูว่าเรามีน้อยหรือมีมาก
พิสูจน์ยังไง
พี่น้องอีสานบ้านเฮาครับมื้อนี้ผมดีใจหลายที่ได้มาอัดวิดีโอของโยโกะครับถ้าพี่น้องอีสานบ้านเฮามานั่งทานอาหารเป็นกำลังใจกับคนอีสานบ้านเฮาเอาขอเสียงตบมือสวดๆให้แน่ ว้าวดารานี่แหละครับคือศูนย์รวมลาว
โอ้โหนี่เฮียบุญเลี้ยงได้ยินมึงโดนเลยนะเนี่ย
ทำไม
ทะลึ่ง
เฮียบุญเลี้ยงรวยได้ก็เพราะเรา
เพราะเราทำไงถึงรวย
เอ้าก็นี่ไงที่ใส่เสื้อโต๊ดเนี่ย
เสื้อกั๊กพนักงานเสิร์ฟที่นี่เขาใส่ชุดฟอร์มเป็นเสื้อกั๊ก
โอ้ยกักมันได้หน่อยกว่าโต๊ด
อ่ะ
เอ้านี่กับคนเล่าบ้านผมเล่าบ้านผม
คนทะลึ่งจริงเลยไอ้น้องอ๋อไอ้คนนี้คนของกัน
ข้องตันพอมันสีดังหาขนาดนี้
ก็
แหมแต่งตัวอย่างกระตองสิทธิ์ชอยชนะไปตามมาเสิร์ฟปะคุขี
เอาละยอมรับแล้วว่าเป็นคนอีสาน
ครับผม
คนอีสานนี่เขาบอกมีน้ำใจเดี๋ยววันหลังจะไปเที่ยวบ้านคุณ
ไปเลยครับขับรถไปได้เลยอีสานบ้านผมยินดีต้อนรับ
บ้านคุณยังอยู่ที่เก่าไหม
อยู่หมองเก่า
อยู่ที่เก่า
แมน
แล้วเมียแกที่ตายน่ะหายหรือยังอ่ะ
หายจะถุย ไอ้นี่ตายแล้วครับตายนะไม่ใช่เป็นโรคปวดหัว
วันหลังไปเที่ยวบ้าน
ยินดีครับยินดีต้อนรับ
โอเคอ่ะอ้าวอีตุ๊ด บอกเลยที่บ้านเกิดเมืองนอนเป็นคนที่ไหน
อ๋อคนตาย
ฮะ
คนตาย
เป็นอะไรตายอะ
อุ้ยไม่ใช่ปันนัน
คนอะไร
คนปักตายนั้น
คนปักตายอะ
คนปักตาย
ถามจริงเนี้ย
จริงเลย
คนปักตายถามจริงๆเป็นคนแค่ไหนอะ
อ๋อเป็นคนชุ่ม
เฮ้ย คนที่ไหน
เป็นคนชุ่ม
ชุมพร
ชุมแพ
ชุมแพไม่ใช่ใต้
ไม่ใช่ไปทำงานที่นั่น
อ๋อจริงๆนะ
เป็นคนตาย
เป็นคนตายโดยกำเนิดนะ
จริงๆเลย
ว่ากระเทยสตอ
กระเทยสตอ
วันหลังเจอกันนะ
โอเค
สยัน สยัน เอา สยัน
ฮะ
เป็นคนที่ไหนอะ
คนผักเนื้อ อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหกูอายทีเดียวทั้งประเทศเลยเนี่ยวันนี้ทั้งประเทศเลย
โหมันพูดผิดสำเนียง
โอ้ ไอ้จริง เป็นคนเหนือก็พูดเหนือนี่เมื่อกี้พูดใต้ คนเหนือไม่จ่ายเลย
ไม่ฉายไม่ฉายย่ามทายย่ามทาย
ยัง
เฮ้
เป็นคนที่ไหนอะ
คนเหนือคนเหนือ
ถามจริงๆแต่แล้ว
คนเหนือแต่แต่ แต่
อีน้องกี่จุก
โอ้ยพี่ขี้เหลว
เกี่ยว มาได้ทายาเนี่ยประสาท ถามจริงๆบ้านอยู่ไหนอะ
คนเหนือ คนเหนือ อยู่ตำบลแม่เสลียง
อำเภอ
เกลียดหน้ามึงจริงๆ
แล้วมึงนึกว่ากูไม่เกลียดหน้ากูเหรอ เอาออกไปกลัวไม่มีลูกตา
ตำบลแม่เสลียง
อำเภอ
อำเภอเมียง
จังหวัด
นครพนม
เฮ้ยเฮ้ยขอลองอีสานข้าใครอย่าแตะ
ไม่มีใครแตะให้ข้าวเหนียวติดหรอก ยังหวงหลักกิโลบ้านมึงอีก
เอกลักษณ์ข้าวเหนียว
นี่ประจายัน
คนเหนือคนเหนืออยู่เชียงใหม่โน่นสันป่าตอง
เชียงใหม่
ก้า
ดีใจแท้ๆมาป้าเจ้าเหนือต้อยกันแล้วก็
โอ้ยแต่กูไม่ดีใจคนเหนือไม่มีหรอกดำจังซี่โอ้ยโอ้ยดำจังซี่
วันนี้บ่ได้ถ่าแป้งก็
ก้า
ตามจริงๆคนเชียงใหม่
เชียงใหม่
รู้ไหมว่าสินค้าอันอย่างนั้นทำชื่อเสียงโกยเงินให้กับเชียงใหม่อ่ะ
เชียงใหม่อ๋อปลากระป๋อง
โอ้ไอเหี้ยบ้านกูก็มี มาต้องนั่งไปถึงเชียงใหม่อ่ะ
เงาะเงาะ
เงาะเชียงใหม่ มีอย่างอีก
ลำไยเชียงใหม่
ลำไยเชียงใหม่
อร่อยอร่อย
เนี่ย
ลิ้นจี่เชียงใหม่
ว้ายลิ้นจี่เชียงใหม่
สตอ
จะตอพ่อมึงเนี่ยอยู่เหนือ
อุ้ยสตอเบอรี่ไงควาย
สตรอเบอรี่ครับ
ก้า
สตรอเบอรี่เม็ดสีแดงๆนะ
แดงๆนะคะ
สีดำๆก้า
สตรอเบอรี่พ่อมึงก็สีดำ
สตรอเบอรี่เน่าไงสัตว์ จะแดงอยู่ไหนจะใดกะ
มันเสียเนาะ นี่คนเหนือ
ก็เหนือ
คนใต้ คนอีสาน
แมน
หน้าแบนเป็นรองเท้าแตะไม่ต้องถามเลยนะมึงอะ
เอาแล้วหน้าตาทุกกูมึงสิบอกว่าเป็นคนพลังเศษบ่เหรอ
จริงๆคนอีสาน
ครับผม
ใต้ คนเหนือ อะแล้วแกล่ะ
คนอ้วน เห็น
โอ้โหหุ่นขนาดนี้มึงยังกล้าบอกคนผอมได้ไงอะ
เนี่ยเสื้อมัน
อ่ะ เสื้อมันตัวใหญ่ใช่ไหม
แขนสั้นหรือแขนยาววะเนี่ย
แขนสั้น
เสื้อแขนสั้น โอ้โห นี่มึงไม่ต้องนุ่งกางเกงได้เลยอะเนี่ย
กลัวมันโตไม่ทัน
แล้ว โอ้โหนั่นน้องคนนี้เลยไม่กล้ากินอะไรเลยน่าสงสาร
อ๋อทำไมอ่ะ
ไม่กล้ากินเนี่ยกลัวกินมากๆแล้วจะหุ่นเหมือนมึงเนี่ย
กินไปเหอะยังไงก็ไม่รอดหรอกเราอ่ะ
อ่ะน้องนี่อ้วนท้วนดีนะ หน้าเหมือนคุณแม่ไม่อาภัพ
อ่ะใช่ใช่ครับ
นี่เรื่องจริงโอ้โหเด็กคนนี้โง่เฮงดีและ
สังเกตได้ไง
อ้วนเหมือนกันนะ
คนอ้วนส่วนมากจะรวยและมีตังค์
ปีนี้ไม่เป็นไรปีหน้าจะได้พึ่งกันแล้วสองคนเลยว้ายเจ๊คนนี้ก็อ้วน
โอ้โห
โอ้ยสามคน ว้ายเจ๊นั่นก็อ้วนด้วย
อ้วนอีก
โอ้ยคนอ้วนเพียบเลยปีหน้าคนอ้วนจะต้องเป็นใหญ่เป็นโตอย่างน้อยสองอย่าง
โอ้อย่างน้อยสองอย่างก็อ๋ออันนี้นายตำรวจนี่นายทหารนี่คุณนาย
อันนี้เบาหวานอันนี้ความดัน
โอ้ย
เหลือโรคหัวใจไว้ให้เจอ่ะ อ๋อถ้าเป็นการแบบยิ้มแย้มแจ่มใสขนาดนี้ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ
ไม่มีคนอ้วนส่วนมากจะแข็งแรง
อ้าวไอ้ตาอ้วนนี่คนที่ไหนอ่ะ
คนจันทบุรี
จะ ทะลึ่งหรือเปล่า
ไม่ได้ทะลึ่งฮิ
ไรพิเจอร์ไปทั่วประเทศได้อ้วน
อ่ะก็คนจันทบุรีเลยฮิ
ทำไมต้องพูดลงท้ายอะไรงั้น
อ้าวเวลาคนจันทบุรีพูดต้องลงท้ายว่าฮิ
อ๋อเป็นคำพูดพื้นเมืองของทางนู้นเขา
ฮินี่แทนคำจ๊ะจ๋า
อ๋อคนภาคบ้านคุณจันทบุรีระยองนี่เวลาจะพูดต้องลงท้ายว่า
ฮิ
และถ้าเป็นภาคใต้นี่ลงท้ายว่า
พันพลือ
และถ้าเป็นภาคเหนือ
อ๋อเจ้า
ถ้าเป็นอีสาน
ห่วย
ไอเฮียน่ะเมียต้มม้าให้แดกก็เปล่าอ่ะ
แข็งแรงแข็งแรงเคยเป็นก่อสร้างมาก่อน
ก่อสร้างโอ้โหมึงไปสอบยังไงถึงเข้าก่อสร้างได้ว่าโคตรฟุกเลย
สอบพ่อมึงเหรอ
เอ้า
แค่มีค้อนอันเดียวเลื่อยอันเดียวมันก็ให้เป็นแล้ว
มึงไม่ได้ไปเรียนช่างก่อสร้างเหรอ
ก่อสร้างสร้างตึกสร้างบ้านบ่มันเลี้ยนก่อสร้างปทุมวัน
โอ้เล่นกับตลกไม่มีการศึกษาทำให้นิโกหม่นหมองเนาะ
อุ้ยนี่นิโก
จริงๆนี่คุณตกลงเป็นคนภาคตะวันออก
คนจันทบุรี
และนี่คนใต้
คนใต้
อีสานคนเหนือ
ครับผม
โอ้นี่สี่คนสี่ภาค
สี่ภาค
โอ้โหแล้ววิดีโอของไรพิเจอร์กับโยโกะนี่ไปทุกภาค
ไปทุกภาคเลย
งั้นม้วนนี้เราจะเอาใจท่านผู้ชมที่เช่าไปทางบ้านแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่มาดาราคาเฟ่
จะทำยังไง
ทุกภาคเลยไม่ต้องน้อยใจ เราจะให้พวกคุณนี่ใช้ภาษาพื้นบ้านคุณให้เป็นประโยชน์ไง
เป็นตัวแทนเลย
ใช้สำเนียงเลยอยู่ภาคไหนพูดสำเนียงภาคนั้น
ครับผม
เราจะมาแข่งขันพูดภาษาไทยกัน
ดี
ใครพูดภาษาไทยเก่งที่สุดเราจะรับเข้าสังกัดไรพิเจอร์เป็นพิธีกรประจำเลย พอเปิดม้วนมาเห็นคุณทุกม้วนเลย
โอ้ย
อ่ะต่อไปคุณจะต้องดังยิ่งกว่าพมรอโนไทย
โอ้ยทุกวันนี้ก็ดังพอแล้ว
ดังจริงเปล่า
ดัง
ดังขนาดไหน
ไม่อยากคุยเดี๋ยวจะหาว่าโอเวอร์
คุยไปเลยพี่ออกวิดีโอด้วยดังแค่ไหน
ขนาดเข้าเซเว่นนะทักกันเสียงเดียวกันคำเดียวกันเลยทุกสาขา
ทักว่าไงอ่ะ
สวัสดีค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ไอ้เป้าเอ้ยมึงไม่ต้องเดินหรอกยามเดินเข้ามันยังหวัดดีกันเลย อีกคนนั้นมันก้มหน้านับเงินเสียงตุ้งติ้งก็หวัดดีอย่างเดียว
เหรอนึกว่า
อ่ะสี่คนสี่ภาคจัดแถวให้เรียบร้อย
จ้ะ
อ่ะอยู่ภาคไหนก็ยืนตามทิศสิฮะ ทั้งหมด แถว ตรง โอ้โห ทีวี14 นิ้วจะรับมึงหมดตัวไหมเนี่ย
ต้องใช้แบบ21 นิ้ว
เอาละอ่ะเตรียมตัวครับผมฟังกติกาการแข่งขัน เราใช้พวกคุณพูดภาษาไทยกันให้ชัดที่สุดอยู่ภาคไหนใช้สำเนียงภาคนั้นเข้าใจไหม
เข้าใจ
ให้พวกคุณพูด3 คำคำว่าคางคกจิ้งจกจิ้งเหลน พร้อมแล้วแถวตรง เริ่มต้นจากภาคเหนือ เชิญนะ
คังคกจิ้งหรีดจิ้งเหลน
จิ้งหรีดพ่อมึง
ฮะ
ทางโคกจิ้งจกจิ้งเหลนมึงกลับไปที่เก่าก่อน พอออกมาแล้วคุณจับไมค์ปั๊บพูดเลยเร็วที่สุดถึงจะเป็น ประโยชน์และได้คะแนนด้วยเข้าใจไหม เริ่มต้นจากภาคเหนือ
คังคกเจ้า จิ้งจกเจ้า จิ้งเหลนเจ้า
ไม่ทันแดกเลยมึงน่ากลับไปเป็นสายยันว่ะ ตะวันออก
คางคกฮิจิงจกฮิจิงเหลนฮิ
เหนือ
คางคกเจ้าจิ้งจกเจ้าจิ้งเหลนเจ้า
ตะวันออก
คางคกฮิจิงจกฮิจิงเหลนฮิ
เหนือ เหนือ
คางคกเจ้าจิ้งจกเจ้าจิ้งเหลนเจ้า
ตะวันออก
คางคกฮิจิงจกฮิจิงเหลนฮิ
เหนือ
คางคกเจ้าจิ้งจกเจ้าจิ้งเหลนเจ้า
ตะวันออก
คางคกฮิจิงจกฮิจิงเหลนฮิ
เหนือ
คางคกเจ้าจิ้งจกเจ้าจิ้งเหลนฮิ
สายัน ตัวสุดท้ายอะผิดกะ
ตัวสุดท้ายว่าผิด
ไม่ผิดทำไมมีฮิ
ตัวสุดท้ายตัวเมีย
ให้พูดสามตัว โอ้ชอบพูดให้คิด
คางคกเจ้าจิ้งจกเจ้าจิ้งเหลนเจ้า
ตะวันออก
ฮิคางคกฮิจิงจกฮิจิงเหลน
ผิดครับผมผิดครับ
ไม่ผิด
ไม่ผิดทำไมเอาฮิมาไว้ข้างหน้า
เอาฮิไว้ท้ายไม่ได้หรอก
เพราะอะไร
เดี๋ยวทางเหนือเอาไปกินหมด
อ๋อเราต้องว่องไว
ต้องอนุรักษ์ฮิ
ตะวันออก
คางคกฮิจิงจกฮิจิงเหลนฮิ
ตะวันออก
คางคกฮิจิงจกฮิจิงเหลนฮิ
ตะวันออก
คางคกฮิจิงจกฮิจิงเหลนฮิ
ตะวันออก
ไอ้เฮีย ไปภาคอื่นมั่ง
โอ้โหด่าออกวิดีโอเลยกู
ฮิเดี๋ยวก็หน้ามืดแล้ว
เหนือ เลยฮะ มึงไปลงทำไมป้ายหน้ามึงอยู่ป้ายนี้
ไอ้อ้วนเอาไม้มาซ่อนเหรอ
เดินเลยไปเอง
คางคกเจ้าจิ้งจกเจ้าจิ้งเหลนเจ้า
ตะวันออก
คางคกฮิจิงจกฮิจิงเหลนฮิ
อีสาน
ขี่กันคากขี่เกี้ยมขี่โก
โอ้ย กูอยากจะเสกรถเมล์เข้าท้องมึงจริงๆเลย มานี่เลย
บ่ต้องรถเมล์หรอกแค่รถอีแตนก็อ้วกแตกแล้วครับ
ก็ให้พูดคางคกจิ้งจกจิ้งเหลน
ขี่กันคากขี่เกี้ยมขี่โก
คางคกหายไปไหนอ่ะ
ขี่กันคาก
ขี้ข้างๆใคร
ข้างพอง ขี่ขั้นคากไม่ใช่ขี้ข้างๆไผสิไปขี่ข้างๆสิบ่เหม็นหัวขอบกางเกงตายห้าบ่เหรอ
มันแปลว่าอะไร
ขี่ขั้นคากหมายถึงคางคก
อะคางคกบ้านคุณเรียกอะไร
ขี่ขั้นคากเพราะว่าคนอีสานการเรียกสัตว์นี่มันจะต้องมีขี้นำหน้าถึงจะเป็นสัตว์
ไม่เหมือนภาคกลางนะ
ครับผม
ภาคกลางเรียกคางคก
บ้านผมเอิญขี่ขั้นคาก
จิ้งจก
ขี่เกี้ยม
จิ้งกา
ขี่กระปอม
จิ้งเหลน
ขี่โก
เจ้าของดาราคาเฟ่
ขี่เหนียว ขอโทษขอโทษเฮียบุญเลี้ยงบุญเหนียวดอกแจกท่องปลอมสู้มือสู้
จ่ายทองเฉยแม่งเติมปลอมไม่คำหนึ่งอีก เหนือ
ขี้ข้าคากเจ้า
จะเอา
ขี้เกียมเจ้าขี้โกเฮีย
เอา
เอา
ผิดหมดไล่เป้า คนที่ไหนเนี่ย
คนเหนือเฮีย คนเหนือเจ้า
เหนือไม่ใช่
เหนือเจ้า
คนเหนือต้องลงท้ายว่า
เจ้า
อ่ะเจ้าคืออะไร
ไม่ได้ไม่เสีย
ไม่ เจ้าคือคำลงท้ายของภาคเหนือเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ต่อไปนี้ว่องไวเข้าใจไหม
เจ้า
กลับที่เก่ามาไปเจ้าพ่อมึงนู่น
อ้าวอดพูดเลยกู
ตะวันออก
เฮียนคืด
คางคกเราไม่ใช่อีสาน
คางคกที่จิ้งจกที่จิ้งเหลนฮิ
เหนือ เหนือมึงอะ
ขคกเจ้าจิ้งจกเจ้าจิ้งเหลนเจ้า
อีสาน
ขี่กันคากขี่เกี้ยมขี่โก
ใต้ โคกจกเล่น
โอ้ย
หายไปไหนอะ หนักจะ โอ้โหเวรกรรมจริงๆเลย ทำไมอวยก็เกินละคน คนใต้ชนะนะเนี่ย
คนตายชนะ ชนะตรงไหนอ่ะ
ไอ้ต้องยี่เล่น อะไรของมึงอะ
เอาข้างคกจิงจกจิงเล้งกับคกจกเล่นบาดผมเหลียพันนี
สามตัวแม่งเหลือคำว่าเหลนคำเดียว และหลานลูกไม่มีเลยมีเหลนคนเดียว
มันแรงเร็ว
ท่านอยากจะได้ความฮาและสนุกสนาน ท่านก็ต้องติดตามที่ช่อง RightComedy นะ แล้วจะมาเจอกับพวกเรา เราจะมีแก๊กใหม่ๆ สนุกสนุกให้พวกเราได้ชมกัน ถ้าหากว่าท่านชอบแล้วฝากนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อจะติดตามก็ไลค์ด้วยแชร์ด้วยนะลูกนะ